สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับสำหรับในส่วนของพื้นฐานนะครับ ประจำวันที่ 21 พฤศจิกายนนะครับ ก็เริ่มด้วยหุ้นเด่นจานร้อนนะครับ ตัวแรกนะครับก็คือตัว SNC นะครับ ข่าวการกลับมาผลิตของผู้ผลิตรถยนต์ในไทยเนี่ยก็คาดว่าจะส่งผลบวกต่อยอดขายในกลุ่มรถยนต์นะครับ ให้ฟื้นตัวได้นะครับ คาด SNC เนี่ยจะได้รับผลบวกนะครับ จากปัจจัยดังกล่าวเนื่องจากกลุ่มรถยนต์เนี่ยเป็นกลุ่มสินค้าที่มีมาร์จิ้นสูงสุดนะฮะอีกทั้งปีหน้าก็คาดว่ายอดขายกลุ่มรถยนต์เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่มีการขยายตัวอย่างแข็งแกร่งด้วยนะครับ แล้วก็แนะนำซื้อเก็งกำไรนะครับ ราคาเหมาะสมของตัว SNC เนี่ยเรามองไว้อยู่ที่ 25.25 บาท ตัว TPC นะครับ ราคาหุ้นก็ปรับตัวขึ้นแรง 5% เมื่อวันศุกร์เนี่ยก็คาดว่าจะมาจาก ความคาดหวังอุปสงค์นะครับของสินค้า PVC นะครับที่จะฟื้นตัวหลังน้ำลดนะครับ ในขณะที่แนวโน้มกำไรในไตรมาส 4 เองเนี่ยคาดว่าจะชะลอตัวนะครับ ดังนั้นเนี่ยราคาหุ้นที่ปรับตัวขึ้น ทางฝ่ายมองเป็นโอกาสในการทยอยขายทำกำไรนะครับ ราคาเหมาะสมเนี่ยเรามองไว้ 30.50 บาทนะครับ ตัว TPIPL นะครับ ราคาหุ้นเนี่ยก็เด่นสุดในกลุ่มปูนนะครับ แต่ก็ขึ้น แปลกไปจากตัว SCC กับ SCCC นะครับ ก็คงเป็นการเก็งกำไรนะครับ ว่าอาจจะชนะคดีค่าปรับนะครับ 6.9 พันล้านบาทนะครับ ที่ทางบริษัทเนี่ยได้ยก รายการค่าปรับในไตรมาส 3 แล้วนะครับ ให้ระวังการเก็งกำไร เพราะยังคงต้องรอผลคำตัดสินของศาลฎีกาอีกทีหนึ่งนะครับ หุ้นขึ้นมาเกินพื้นฐานนะครับ รองรับล่าสุดที่ PE ปี 54 นะครับ เทียบเท่า 11 เท่านะครับ ใกล้เคียงกับตัวปูนใหญ่แล้วนะครับ น่าจะขึ้นต่อยากนะครับ มองแพงในเชิงของพื้นฐานนะครับ แต่หากดูทางเทคนิคเนี่ยยังมีโมเมนตัมดีจากแรงเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ โดยแนะนำเก็งกำไรในกรอบแนวรับแนวต้านทางเทคนิคนะครับ ซึ่งเทคนิคเนี่ยมองแนวต้านของตัว TPIPL เนี่ยอยู่ที่ 15 บาทนะครับ แล้วก็แนวรับอยู่ที่ 14 บาท ถอยก็ 13 บาท 80 นะครับ ก็เป็นในเรื่องของอัปเดตนะครับ ตัว Asiasoft นะครับ ไตรมาส 3 เนี่ยกำไรเติบโตอยู่ที่ 17% นะครับ เทียบ year on year นะครับ ประกาศออกมาก็อยู่ที่ประมาณ 69 ล้านนะครับ อันนี้เนี่ยการฟื้นตัวก็มาจากบริษัทย่อยเป็นหลักนะครับ แล้วก็มีภาษีคืนจากบริษัทย่อยที่สิงคโปร์เข้ามาช่วยนะครับ ซึ่งหากดูตัวรายได้เนี่ยจะพบว่าโตประมาณ 10% นะครับ ต่างประเทศเนี่ยฟื้นตัวขึ้นมาถึง 46% นะครับ แต่ในประเทศเองเนี่ยกลับ drop ลงไปประมาณ 5% นะครับ ในไตรมาสนี้เนี่ยก็จะมีการเปิดเกมใหม่นะครับ อยู่ 2 เกมนะครับ ในไทย 1 แล้วก็มาเลเซีย 1 นะครับ ในช่วงปลายไตรมาส เพราะฉะนั้นเนี่ย2เกมนี้ก็ยังคงไม่ได้ส่งผลอะไรต่อตัวยอดขายมากนักนะฮะ ส่วนต้นทุนกับค่าใช้จ่ายขายบริหารเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น 17 แล้วก็ 12% นะครับ อันนี้ก็จากค่าใช้จ่ายในการเปิดเกมใหม่นะครับ มี ค่าลิขสิทธิ์ที่เพิ่มขึ้นตามจำนวนเกมนะครับแล้วก็พนักงานที่เพิ่มขึ้นเพื่อรองรับการขยายงานนะครับรวมไปถึงค่าเสื่อมของเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ network ต่างๆด้วยนะครับแล้วก็ในไตรมาสนี้เนี่ยก็มีการกลับรายการของตัวภาษีคืนนะครับจากบริษัทย่อยที่สิงคโปร์เข้ามาประมาณ9ล้านบาทนะครับก็เลยทำให้ภาษีจ่ายเนี่ยลดลงไปถึง 63% ก็เป็นส่วนที่ทำให้ตัวกำไรโต 17% นั่นเองนะครับไตรมาส 4 เป็นยังไงนะครับน้ำท่วมเนี่ยก็มีทั้งผลบวกแล้วก็ผลลบนะครับเนื่องจากร้านเกมที่เป็นลูกค้าของ AIS เนี่ยที่อยู่ในพื้นที่น้ำท่วมเนี่ยมีราว 30% ของจำนวนสมาชิกของเขาทั้งหมดนะครับแต่อันนี้เนี่ยไม่ได้มีการรายงานว่ามีรายไหนได้รับความเสียหายบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีทั้งที่รอดปลอดภัยแล้วก็เสียหายบางส่วนนะครับ ในส่วนของกลุ่มลูกค้าบุคคลเองเนี่ยก็คงมีบางส่วนที่ถูกน้ำท่วมเช่นเดียวกันนะครับแต่เนื่องจากการปิดเทอมที่นานขึ้นเนี่ยก็มองว่าทำให้กลุ่มลูกค้าที่เป็นนักเรียนนักศึกษานะครับมีการเล่นเกมมากขึ้นอันนี้ก็ขึ้นมาชดได้บางส่วนนะครับแล้วก็เกม ที่เปิดในปลายไตรมาส 3เนี่ยก็เริ่มมีรายได้ดีขึ้นนะครับก็เลยทำให้ในช่วงตุลาถึงต้นพฤศจิกาเองเนี่ยการลดลงของรายได้เนี่ยยังไม่มีนัยยะสำคัญอะไรนะครับแล้วก็ไตรมาส 4 เองเนี่ยจะมีการเปิดเกมในไทย 4 เกมนะครับ1เกมที่สิงคโปร์และอีก1เกมที่อินโดนีเซียรวมแล้วก็6เกมนะครับเรามองว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะช่วยหนุนรายได้ให้ได้บางส่วนด้วยนะครับส่วนที่อินโดนีเซียเนี่ยในเรื่องของการเปิดเกมนะครับอันนี้ก็เลื่อนนะครับการเปิดเกมจากเดือน 11 ไปเป็นเดือน 12 นะอันนี้ก็ความล่าช้าจากผู้พัฒนาเกมนะที่ไม่สามารถส่งมอบงานได้นะส่วนที่เวียดนามเองที่เป็น อีกที่หนึ่งเนี่ยก็ยังคงรอกฎระเบียบอยู่นะครับยังไม่ได้ข้อสรุปส่วนที่ฟิลิปปินส์เนี่ยก็เริ่มมีการเข้าไปสำรวจบ้างครับโดยคาดว่าจะใช้บริษัทย่อยที่สิงคโปร์เนี่ยเป็นตัวบุกตลาดนะครับ ซึ่งคาดว่าทั้งเวียดนามแล้วก็สิงคโปร์เองเนี่ยจะเห็นความชัดเจนในปี 2555 นะครับส่วนการซื้อกิจการเนี่ยก็จะมีการได้ข้อสรุปอีก1แห่งนะครับภายในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับก็เป็นกิจการเกมออนไลน์ในต่างประเทศนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการเข้าซื้อ กิจการอย่างต่อเนื่องนะฮะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มีการเข้าถือหุ้น 30% ในตัว Cyber Game Corporation นะฮะซึ่งให้บริการเกมบนระบบสื่อสารแล้วก็อินเทอร์เน็ตแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะนำเอาตัว Cyber Game เนี่ยไปรุกตลาดในต่างประเทศด้วยนะครับส่วนในเรื่องของ รายได้อื่นๆที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับก็คือในแง่ของ ได้ลิขสิทธิ์นะครับการจำหน่ายเกมแผ่นนะครับในไทยมาเลแล้วก็สิงคโปร์นะครับจาก Blizzard Entertainment อันนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ผลิตเกมรายใหญ่ของโลกนะครับก็จะเริ่มมีรายได้นะครับน่าจะเป็นในเริ่มปีหน้าเป็นต้นไปนะครับแล้วก็มีการจับกับ One to Call เนี่ยสามารถนำบัตร One to Call ไปเติมในเกมต่างๆนะครับของทั้งผู้เล่นเกมรายอื่น ทั้งผู้ผลิตเกมรายอื่นนะครับของ AIS เองแล้วก็ของ Facebook ด้วยตัวรายได้ที่จะได้กลับมาก็เป็นค่าคอมมิชชั่นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็น่าจะเห็นตัวรายได้เพิ่มขึ้นนะครับในจากตรงนี้ ในไตรมาส 4 นะครับแม้เราจะมองว่าตัวเกมจะเพิ่มขึ้นนะครับแต่ก็ในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเปิดเกมเนี่ยก็คงจะมีเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ในไตรมาส 3 เองตัวรายได้เนี่ยก็ถือว่าโตไม่ได้อย่างที่คาดเอาไว้นะครับเราก็มีการปรับลดนะครับตัวรายได้แล้วก็กำไรสุทธิลงนะครับโดยกำไรสุทธิเนี่ยเราปรับจาก327ลงมาเหลือ282ล้านนะครับส่วนปี 55 เนี่ยก็ปรับจาก406ล้านมาเป็น377ล้านนะครับแล้วก็ปรับ PE ลงจาก14เหลือ13เท่านะครับอันนี้เรากังวลต่อภาวะเศรษฐกิจหลังน้ำท่วมนะครับราคาพื้นฐานยังมองไว้ที่ 15.50 นะโทษทีราคาพื้นฐานเนี่ยปรับลงมาเป็น 15.50 นะครับ upside ก็ยังเกิน 15% ตัวนี้ก็ยังคงแนะนำซื้อนะครับอีกตัวหนึ่งก็เป็นตัว TNDT นะครับไตรมาส 3 เนี่ยกำไรเติบโตขึ้น 47% year on year นะครับมาอยู่ที่ประมาณ21ล้านนะครับตัวรายได้ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมาจากตัว โทษทีฮะตัวกำไรที่เพิ่มขึ้นมาจากรายได้ที่เติบโตขึ้นถึง 26% เทียบ year on year นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานตรวจสอบโดยไม่ทำลายที่เติบโตขึ้นนะครับก็เลยทำให้ตัวรายได้เนี่ยดีขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับในไตรมาส 4 นะครับ backlog เนี่ยจะรับรู้อีก 80-100 ล้านซึ่งก็สูงกว่ารายได้ในปีในไตรมาส 3 นะครับน้ำท่วมไม่ได้ส่งผลกระทบนะฮะแต่น้ำลดเนี่ยอาจจะมีงานในเรื่องของการตรวจสอบ ระบบท่อถังความดันในโรงงานที่ถูกน้ำท่วมนะครับรวมไปถึงปั๊มก๊าซปั๊มน้ำมันต่างๆด้วยนะครับแล้วก็ยังมี backlog ยกไปในปี 55 นะครับอีก150ล้านบาทแล้วก็มีการรอผลการประมูลอีก30ล้านนะครับซึ่งเรามองว่าตัวนี้ก็จะเป็น backlog ในอนาคตนะครับเรื่องของการขยายไปในต่างประเทศเนี่ยก็เริ่มมีการไปตั้งบริษัทย่อยที่ลาวแล้วนะครับถือหุ้น 70% นะครับอันนี้ก็น่าจะเห็นความชัดเจนในเรื่องรายได้ในปีหน้านะครับส่วนอีก2ที่ที่เขาอยากจะไปก็คือที่เวียดนามกับพม่าเนี่ยก็คงต้องรอข้อสรุปต่อไปนะครับ สำหรับ ผลประกอบการที่ออกมาดีนะครับเราก็มีการปรับกำไรของตัวนี้ขึ้นนะฮะจากปี 54 นะครับที่เรามองไว้64ล้านเนี่ยมาเป็น70นะครับส่วนปี 55 เนี่ย จากเดิมที่ โทษทีนะปี 55 เนี่ยเราคาดว่าจะเติมอยู่ที่ 81% โทษที81ล้านนะครับอิงบน PE 8 เท่าเนี่ยราคาพื้นฐาน 6.45 บาทนะครับอันนี้ก็ปรับคำแนะนำขึ้นนะครับจากถือมาเป็นซื้อนะครับ
ค่ะก็มีตัว iLink นะคะ ตัวนี้ทางฝ่ายปรับเพิ่มคำแนะนำนะคะ จากถือเป็นซื้อนะคะ ก็ในไตรมาส 3 ที่ออกมาเนี่ยต้องบอกผลประกอบการก็เริ่มเห็นการฟื้นตัวนะคะกำไรออกมา 34 ล้าน เทียบกับปีที่แล้วเนี่ยกำไรแค่ 11 ล้านนะคะ 9 เดือนเนี่ยออกมา 68 ล้านบาทนะคะ ปีที่แล้วเนี่ยก็ 22 ล้านบาทเท่านั้นเองนะคะ ตัวยอดขายเนี่ยโดยรวมเนี่ยทั้ง 2 ธุรกิจนะคะ ทั้งจัดจำหน่ายแล้วก็วิศวกรรมเนี่ยเพิ่มขึ้น 59% นะคะ โดยตัวกลุ่มจัดจำหน่ายเนี่ยก็คือเพิ่มขึ้น 40%ส่วน วิศวกรรมเนี่ยถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยเพิ่มขึ้นมากเลยนะคะ 374% นะคะ Margin โดยรวมก็ดีขึ้นนะคะอยู่ที่ 23.5% นะคะเนื่องจากตัวธุรกิจจัดจำหน่ายธุรกิจวิศวกรรมเองเนี่ย margin ก็ปรับเพิ่มขึ้นนะคะในส่วนของตัวภาษีจ่ายเนี่ยก็ยังคงอยู่ที่ 30% นะคะ สำหรับปี 2554 เนี่ยต้องบอกว่าคาดว่าจะรับรู้รายได้จาก quarter 4เนี่ยคาดว่าจะรับรู้รายได้จากธุรกิจวิศวกรรมเข้ามาอีกสักประมาณ30ล้านบาทนะคะส่วนธุรกิจจัดจำหน่ายเนี่ย คาดว่ายอดขายน่าจะใกล้เคียงกับ quarter 3ที่ผ่านมานะคะเนื่องจาก มองผลบวกในเรื่องหลังน้ำลดเองเนี่ยผู้ประกอบการที่มีความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะโดยเฉพาะในนิคมเนี่ยจะกลับมาซื้อในส่วนของตัวสายเคเบิลใหม่นะคะเพื่อซ่อมแซมส่วนที่เสียหายนะคะ ทางฝ่ายปรับในส่วนของประมาณการปี54ขึ้นจากเดิมนะคะ ยอดขายเนี่ยโดยรวมเพิ่มขึ้น 12% นะคะกลุ่มจัดจำหน่ายเนี่ยคาดว่าจะเพิ่มขึ้น 25% นะคะส่วนวิศวกรรมเนี่ยถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยยอดขายลดลงนะคะ ประมาณการกำไรสุทธิเนี่ยปรับเพิ่มเป็น83ล้านบาทนะคะ เทียบกับปีที่แล้วเพิ่มขึ้น 20% นะคะ สิ้นกันยายนเนี้ยบริษัทมีงานในมืออยู่203ล้านบาทนะคะคาดว่าจะเหลือรับรู้รายได้ในปี55อีกที่173ล้านบาทนะคะส่วนน้ำท่วมที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็ส่งผลในเรื่องของธุรกิจประมูลงานเนี่ยให้ชะงักไปนะคะคาดว่าในปีนี้เนี่ยคงจะไม่เห็นมีการประมูลเกิดขึ้นนะคะซึ่งจะช่วยเพิ่มงานในมือของบริษัทนะคะโดยผู้บริหารเนี่ย คาดว่าในงานประมูลเนี่ย น่าจะเข้ามาควรจะเป็นปีหน้ามากกว่านะคะซึ่งงานที่จะเข้ามาที่บริษัทเนี่ยจะเข้าร่วมประมูลเนี่ยมูลค่าราว900ล้านบาทนะคะ สำหรับนโยบายของรัฐบาลที่ประกาศไปก่อนหน้าเนี่ยน่าจะเห็นรูปธรรมมากขึ้นในปีหน้าเช่นกันนะคะรวมถึงในเรื่องของโครงการ 3G หรือว่าอื่นๆนะคะ มองแนวโน้มปีหน้าเนี่ยก็คาดว่าตัวธุรกิจจัดจำหน่ายเนี่ยก็น่าจะยังเป็นดาวเด่นที่เป็นตัวผลักดันในเรื่องของยอดขายนะคะโดยเฉพาะหลังน้ำลดนะคะปี 255 เองเนี่ยคาดว่าตัวผลประกอบการนี่ยังเติบโตได้ต่อเนื่องโดยตัวกลุ่มจัดจำหน่ายเนี่ยทางฝ่ายคาดหมายในเรื่องของยอดขายเองเนี่ยเพิ่มขึ้น 20% นะคะขณะที่กลุ่มวิศวกรรมเนี่ยคาดเพิ่มขึ้น 10% นะคะแต่จะเห็นในเรื่องของอัตราภาษีจ่ายผลดีก็คือในเรื่องของอัตราภาษีจ่ายลดลงนะคะเนื่องจากตัวการปรับลดอัตราภาษีจ่ายที่เหลือจาก 30 นะคะเหลือ 23% นะคะประมาณการกำไรสุทธิเนี่ยก็คือ110ล้านบาทนะคะแต่หากว่าไม่ได้ปรับใช้จริงเนี่ยก็กำไรจะเหลือเพียง103บาทนะคะราคาเหมาะสมเนี่ยก็คือ 7.70 บาทนะคะแต่หากไม่ได้ปรับอัตราภาษีเนี่ยจะเหลือ 7.10 บาทนะคะอิงบน P ที่ 7 เท่านะคะทางฝ่ายปรับเพิ่มคำแนะนำเป็นซื้อนะคะ
ทำแล้วหาเสร็จแล้ว ลบแล้ว คนเลย
เหมราชนะครับก็ นิคมสองนิคมของเขาที่ชลบุรีระยองไม่โดนน้ำท่วมนะครับ ยอดขายที่ดินไตรมาส 3เนี่ยดีขึ้นนะครับจาก451ไร่ และ318ไร่ใน Q2 และ Q1 นะครับมาเป็น443ไร่ใน Q3 นะครับยอดสะสม 1,200 ไร่นะครับ เขาก็คิดว่าเป้าของเขาที่ 1,600 1,700 เขายังทำได้อยู่นะครับหรือว่าตกประมาณสักประมาณ 400-500 ไร่นะครับส่วนในเรื่องผลกระทบน้ำท่วมเนี่ยเขาคิดว่าในระยะสั้นเนี่ยแผนการลงทุนอะไรต่างๆมันอาจจะเปลี่ยนได้ยากแต่ในระยะยาวนี่ต้องดูนะครับอาจจะมีความเสี่ยงนิดนึงนะครับอย่างน้อย นักลงทุนที่ โรงงานโดนน้ำท่วมเนี่ย อาจจะมีการปรับนะครับว่าอาจจะไม่ลงเมืองไทยทีเดียวนะครับอาจจะกระจายความเสี่ยงนะครับพอดูแล้วอาจจะมีการกระจายทำเลไปประเทศใกล้เคียงนะครับอันนี้ทั้งนี้และทั้งนั้นขึ้นกับนโยบายรัฐบาลนะครับก็ต้องดูว่าเขาจะมีนโยบายยังไงในการดึงเรื่องเหล่านี้นะครับว่า ผลกระทบน้ำท่วมจะไม่เกิดแล้วในระยะยาวนะครับ ขณะที่ ทำเลของบริษัทไม่โดนน้ำท่วมเนี่ย คิดว่าน่าจะได้ผลดีในระยะสั้นนะครับแต่ว่าเราก็คิดว่าทางบริษัทก็ไม่ได้มอง ในมุมมองที่ดีในปีหน้านะครับก็ให้มุมมองการขายที่ดิน 1,400 ไร่นะครับณ Q3 มี backlog อยู่ประมาณ 1,800 ล้านนะครับแล้วก็คิดว่าจะขายที่ดินอีก400 ไร่นะครับหรือ 1,200 ล้านนะครับเพราะฉะนั้นยอดโอนที่ดินเนี่ยใน Q4 เนี่ยเขาก็คิดว่าจะเพิ่มขึ้นจาก Q3 นะครับจาก400 กว่าๆเป็น600 ต้นนะครับแต่ว่า Q4 นี่คงไม่มีการโอนยอด คอนโดที่สร้างพร้อมขายเดอะพาร์คชิดลมนะครับเหมือนใน Q3 เพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้รวมจะลงนิดหน่อย แต่เรื่องของส่วนแบ่งขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยนนะครับคือบริษัทลูกเนี่ยเคโก้วันเป็นบริษัทร่วมนะครับซึ่งมีสกุลเงินดอลลาร์อยู่นะครับพอค่าเงิน US แข็งใน Q3 นี่ทำให้มีการบันทึกอัตราแลกเปลี่ยนเป็นขาดทุนเข้ามานะครับแต่ใน Q4 นี่คิดว่าอัตราค่าเงินอาจจะไม่แข็งมากเหมือนใน Q3 นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะไปหักล้างในส่วนของรายได้ที่ลดลงเล็กน้อยทำให้กำไรเนี่ยในช่วง Q4 นี่อาจจะดีขึ้นได้นะครับ ในปีหน้าเนี่ย เราคิดว่า รายได้นิคมเนี่ยจะเป็นตัวชูโรงนะครับอันนี้เหตุหนึ่งก็คือมาจาก backlog ที่ยกมาจากปีก่อน ซึ่งเราคำนวณถ้าสิ้นปีนะครับถ้าโอนยอด โอนนิคมเนี่ยเข้า Q4 ประมาณ600 กว่าๆนี่ก็จะมีเหลือยกมาประมาณสัก 2,400 นะครับใน 2,400 เนี่ยนะครับเราก็คิดว่า จะเข้ามานะครับในปีหน้านะครับส่วนที่เหลือก็เก็บตกจากการขายระหว่างปีนะครับแต่ที่สำคัญก็คือจะมีการรับรู้รายได้จากเคโก้วันเข้ามานะครับซึ่งเดิมเนี่ยคิดว่าจะเต็มปีนะครับล่าสุดคุยนี่อาจจะเป็น3ไตรมาสนะครับไตรมาส2 3 4เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยตกไตรมาสละ200กว่าล้านก็จะ ช่วยกำไรได้พอสมควรนะครับกำไรจากนิคมเนี่ยมันตกประมาณใกล้ๆพันล้านถ้าได้จากเคโก้วันอีก 700-800 นะครับเบ็ดเสร็จแล้วคงกำไรจะได้ประมาณ 1,900 โตมากครับจากปีที่แล้วจากปีนี้ครับปีนี้พูดถึงก็ เป็นการเปลี่ยนบัญชีด้วยนะครับอยากรับรู้เมื่อเปอร์เซ็นต์งานที่เสร็จมารับรู้เมื่อโอนเพราะฉะนั้นฐานกำไรปี54ต่ำนะครับปีหน้าก็จะได้จากโรงไฟฟ้าเข้ามานะครับ คือในเรื่องของธุรกิจนิคมเนี่ยมันก็ยังดูยากในระยะยาวนะครับแต่ตัวนี้นี่มีธุรกิจโรงไฟฟ้ามาช่วยนะครับทำให้ความเสี่ยงของการทำกำไรเนี่ยอาจจะน้อยกว่าคนที่ทำนิคมอย่างเดียวนะครับประเมินราคาพื้นฐานอยู่ที่ 2.50 บาทนะครับตอนนี้มีอัพไซด์เกิน 15% ปรับคำแนะนำเป็นซื้อนะครับ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบ